สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุชาดาสอนสมุทร กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามเลขที่ยี่สิบเก้าค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพุทธิพร กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามเลขที่สิบแปดค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญารัตน์สุขทิพย์กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามเลขที่ยี่สิบค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิลปศาสตร์ของสาธากำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามเลขที่ยี่สิบสามค่ะ วันนี้พวกเราจะมาร้องเพลงวิตามิน
ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ เราเอ้ยไม่นึกเลยว่าจะมีคุณค่า มี สายตา มีหนึ่งป้องกันเด็กชาถ้าเป็นหวัดมาเจ้าสีนั่นไง ถ้าเลือดไม่ยอมหยุดไหลเร็วไวรีบรับประทานขาดดีกระดูกเสื่อมพัน ขาดดีจะเป็นมันรับประทานขาดโดยไว วิตามินเรานี้เอ้ยไม่นึกเลยว่าจะมีคุณค่า เจ้าเอกบำรุงสายตา มีป้องกันเด็กชาถ้าเป็นหวัดมาเจ้าสีนั่นไง ถ้าเลือดไม่ยอมหยุดไหลเจ้าเกเร็วไวรีบรับประทานขาดดีกระดูกเสื่อมพันขาดดีก็จะเป็นมันจงรับประทานคือผักโดยไว